สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Premier League Update นะครับทุกวันเสาร์เวลาประมาณ 14 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอล Premier league ครับจะ รู้ชัดรู้จริงอยู่ที่รายการนี้นะครับ Premier leagueอัปเดตนะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาครับมีข้อกำหนดมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คืออย่างเป็นทางการแน่นอนแล้วก็คือ Premierลีก จะเตะอย่างเป็นทางการในวันที่17 มิถุนายนนะครับคือเริ่มเตะจริงๆเลยคือวันที่ 17 มิถุนายนนะครับก็อาจจะเป็นนัดตกค้างก่อนนะครับก็ เรียกได้ว่าวันที่ 17 มิถุนายนเนี่ยจะมีการแข่งขันอยู่ 2 คู่นะครับโดยที่จะเป็นเกมตกค้างนะครับเกมระหว่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพบกับอาร์เซนอลนะครับก็ถือว่าเป็นคู่ที่เปิดมาทั้งทีนี่เอาคู่ใหญ่มาเจอกันเลยนะครับเป็นเกมนัดตกค้างในขณะที่อีกเกมหนึ่งนะครับก็เป็นเกมที่น่าดูเหมือนกันนะครับก็คือแอสตันวิลล่าจะพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนโปรแกรมที่นัดตกค้างเตะเสร็จก็จะเริ่มโปรแกรมอย่างเป็นทางการเสียทีนะครับของ Premierลีกนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่ 19 มิถุนายนเลยนะครับโดยที่เวลาการเตะนะครับก็จะมีการเฉลี่ย ออกไปเพื่อให้มันเหมาะสมนะครับโดยที่สำหรับการแข่งขันก็จะมีการเปลี่ยนเวลาแบบใหม่ด้วยนะครับโดยที่จะต่างไปจากเดิมเล็กน้อยนะครับโดยมีดังต่อไปนี้นะครับ เวลานี้อย่างที่บอกว่าเป็นเวลาของทางอังกฤษนะครับก็ถ้าจะเป็นประเทศไทยก็บวก 6 ชั่วโมงเข้าไปนะครับ วันศุกร์เนี่ยจะเริ่มเตะกันครับเวลา 2 ทุ่มที่นู่นนะครับถ้าบวก 6 ชั่วโมง ก็น่าจะเป็นช่วงดึกของบ้านเรานะครับในช่วงวันศุกร์ส่วนวันเสาร์เกมคู่แรกครับจะเริ่มเตะประมาณ 12:30 น.ที่อังกฤษนะครับก็บวกเพิ่มไป 6 ชั่วโมงนะครับก็ประมาณ 6:30 นนะฮะในขณะที่คู่อีกช่วงเวลาหนึ่งก็คือบ่าย 3แล้วก็ 5:30 นรวมไปถึงคู่สุดท้ายนะครับคู่ดึกบิ๊กแมตช์ก็จะเตะกันประมาณ 2 ทุ่ม ย้ำนะครับว่ามันเป็นเวลาของทางอังกฤษนะครับถ้าจะเป็นเวลาของประเทศไทยเนี่ยก็บวกขึ้นไปอีกประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับในขณะที่วันอาทิตย์ก็มีการเตะเหมือนกันครับโดยที่จะคิกออฟเริ่มคู่แรกนะครับเวลาเที่ยงตรงที่อังกฤษนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเริ่มเตะประมาณบ่าย 2ที่อังกฤษเหมือนกันนะครับแล้วก็ 4:30 นที่อังกฤษรวมไปถึงคู่ดึกสุดนะครับของวันอาทิตย์ก็จะเตะกันเวลาประมาณ 1 ทุ่มตรงของที่อังกฤษนั่นเองนะครับวันจันทร์มีการเตะเหมือนกันครับก็เตะเหมือนกับวันศุกร์เลยนะครับก็คือเริ่มเตะเวลา 2 ทุ่มนะครับส่วนโปรแกรมช่วงกลางสัปดาห์นะครับของทาง Premierลีกอย่างวันอังคารพุธพฤหัสนะครับก็จะเริ่มคิกออฟกันในเวลา 18 นาฬิกานั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่วงเวลาก็คือ 2 ทุ่มของทางอังกฤษนั่นเองนะฮะ โดยที่ โปรแกรมที่จะเริ่มเตะกันในสัปดาห์แรกไม่รวมนัดตกค้างนะครับนัดตกค้างจะเริ่มทำการเตะตั้งแต่วันที่ 17 แล้วนะครับ2คู่เริ่มโปรแกรมอย่างเป็นทางการก็คือวันศุกร์ที่ 19 นะครับโดยที่มีโปรแกรมต่างๆมากมายนะครับโดยที่เราไปเดี๋ยวเราจะกลับไปเราไปดูโปรแกรมพรีเมียร์ลีกกันนิดนึงนะครับที่จะเริ่มเตะอย่างเป็นทางการแบบว่าเตะนัดตกค้างเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็มีแอสตันวิลล่าพบกับเชลซีนะฮะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าเชลซีก็ต้องการแต้ม เพื่อที่จะลุ้นทำอันดับนะครับในขณะที่วิลล่าเองก็ต้องการหนีการตกชั้นเหมือนกันนะครับคู่ที่2ครับบอร์นมัธเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับคู่ที่3ไบรตันครับเจอกับอาร์เซนอลนะครับแล้วก็คู่ที่4เป็น เอเวอร์ตันพบกับลิเวอร์พูลคู่นี้มีความหมายมากนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าเกมนัดตกค้างเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่สามารถที่จะเอาชนะอาร์เซนอลได้นะครับก็ถ้าเกมคู่นี้ลิเวอร์พูลเอาชนะ เอเวอร์ตันนะครับก็อาจจะการันตีคว้าแชมป์ไปโดยปริยายเลยก็ได้นะครับในขณะที่ คู่ที่5ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเบอร์ลี่นะครับในขณะที่คู่ที่6เป็นนิวคาสเซิลครับพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคู่ที่7ครับนอริชซิตี้พบกับเซาท์แฮมป์ตันนะฮะแล้วก็คู่ที่8เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้ก็มีความน่าสนใจนะครับเพราะว่าสเปอร์เองก็ต้องการทำอันดับไปเล่นในฟุตบอลยุโรปนะครับโดยวางเป้าหมายไว้ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในขณะที่มันเป็นเป้าหมายเดียวกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกันนะครับก็เป็นคู่ที่น่าสนุกทีเดียวนะครับแล้วก็คู่ที่9ครับวอตฟอร์ดเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับอันนี้ก็สนุกเหมือนไม่แพ้กันนะครับในขณะที่คู่สุดท้ายก็เป็นเวสต์แฮมพบกับวูฟแฮมตัน เราจะสังเกตเห็นนะครับ ว่าโปรแกรมที่จะเริ่มคิกออฟอย่างเป็นทางการเนี่ย โปรแกรมแต่ละคู่เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามีใครเนี่ยไปจัดโปรแกรมล่วงหน้าหรือรู้ล่วงหน้าหรือเปล่าคือว่าพรีเมียร์ลีกพอเปิดมาเนี่ยทุกคู่เกือบมีความหมายเกือบหมดเลยนะครับเพราะว่าบางทีมต้องการทำอันดับเพื่อที่จะหนีตกชั้น บางทีมต้องการทำอันดับเพื่อไปเล่นฟุตบอลยุโรปบางทีมก็ต้องการที่จะเอาชนะเพื่อที่จะคว้าแชมป์อะไรอย่างนี้นะครับคือมันมีความหมายมากภายในสัปดาห์ที่เปิดมาเลยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูข่าวคราวของเรื่อง ทางด้านพรีเมียร์ลีกบ้างนะครับว่าอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือทางด้านบริษัทพรีเมียร์ลีกนะครับก็ได้ ไฟเขียวแล้วคือเหมือนกับว่าอนุมัติแล้วนะครับให้กับทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับจัดการอุ่นเครื่องสนามจริงได้แล้วนะครับแล้วก็เพื่อสร้างความคุ้นเคยให้กับนักเตะนะครับรายงานนี้ครับมาจาก รายงานของพรีเมียร์ลีกนะครับว่า ก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวมาว่าลิเวอร์พูลเนี่ยลงเตะอุ่นเครื่องนะครับในเกม เรียกว่า 11 คนเนี่ยแหละนะครับแบบภายในสนามแอนฟิลด์นะครับเป็นการลงเรียกความฟิตทำความคุ้นเคยกับการแข่งขันแบบไม่มีคนดูนะครับในช่วงที่กำลังรอพรีเมียร์ลีกกลับมารีสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งนะครับผลปรากฏว่าล่าสุดครับเทเลกราฟรายงานมาว่าทางด้านพรีเมียร์ลีกได้ทำการอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับให้แต่ละสโมสรจัดเกมการแข่งขันอุ่นเครื่องได้นะครับ แต่ต้องปฏิบัติตามถูกสุขอนามัยนะครับแล้วก็มาตรการที่วางเอาไว้นั่นก็คือง่ายๆเลยครับก็คือ มีความปลอดภัยแล้วก็มีการตรวจก่อนนะครับว่าผู้เล่นแต่ละคนมีเชื้อโควิด -19 หรือเปล่าแล้วก็มีความปลอดภัยขนาดไหนเว้นระยะห่างกันได้ดีขนาดไหนอะไรยังไงนะครับเพราะอย่าลืมว่ามันเป็นแค่แมตช์อุ่นเครื่องนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าสถานการณ์ของพรีเมียร์ลีกมันมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้สร้างความยุ่งยากในการที่จะกลับมาได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การอุ่นเครื่องครั้งนี้มันก็จะมีข้อแม้บ้างเล็กน้อยนะครับข้อแม้ก็คือ 1. ห้ามเดินทางโดยใช้ เวลาเกินกว่า 90 นาทีนะครับในแต่ละที่นะครับที่จะเดินทางไปเนี่ยระยะห่างของสนามฝึกซ้อมหรือสนามที่จะใช้การอุ่นเครื่องเนี่ยต้องมีระยะทางที่ใช้ระยะทางประมาณพูดกันตรงๆก็คือ เดินทางไปสนามฝึกซ้อมเนี่ยไม่ห่างนานจนเกินชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะครับก็คือ ตามนั้นข้อที่ 2 นักฟุตบอลจะต้องเดินทางมาสนามด้วยรถยนต์ส่วนตัวเท่านั้นนะครับก็พูดกันตรงๆก็คือเหมือนกับว่าใช้รถส่วนตัวอันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอยู่แล้วนะครับเพราะว่านักฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกแต่ละคนเนี่ย ก็น่าจะมีรถยนต์ส่วนตัวใช้กันทุกคนแล้วนะครับและก็ข้อที่ 3 หากมีความเป็นไปได้นะครับอันนี้คือหากมีความเป็นไปได้นะหมายถึงว่าให้นำชุดแข่งมาเองด้วยนะครับอันนี้เนี่ยต้องไประบุกับทางสโมสรชี้แจงให้ชัดเจนว่าจะมีการแจกเสื้อชุดแข่งรวมถึงสตั๊ดให้กับนักฟุตบอลดูแลไปเลยไหมแล้วก็เวลาจะแข่งก็หิ้วมาจากบ้านเลยอันนี้ก็น่าสนใจนะครับข้อที่ 4 ครับ ไม่อนุญาตให้มีผู้ตัดสินทำหน้าที่นะครับอย่างที่บอกว่าทำไมไม่อนุญาตให้มีผู้ตัดสินทำหน้าที่เพราะว่ามันเป็นเกมแค่เกมอุ่นเครื่องนะครับฉะนั้นแล้วมันไม่ใช่เกมแบบเป็นทางการซึ่งเกมถ้าเป็นทางการเนี่ยมันไงมันก็ต้องจำเป็นที่จะต้องมีผู้ตัดสินอยู่แล้วนะครับ แต่มันมีข้อยกเว้นนะคือแต่ให้เจ้าหน้าที่สโมสรหรือสตาฟโค้ชรับหน้าที่นี้แทนได้นะครับ นะฮะก็หมายความว่า ไม่ให้มีผู้ตัดสินทำหน้าที่ผู้ตัดสินแบบเป็นทางการทำหน้าที่แต่ถ้าจะมีสตาฟโค้ชหรือว่าเจ้าหน้าที่ในทีมเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นผู้ตัดสินได้นะครับอันนี้ไม่ผิดกฎนะครับส่วนข้อสุดท้ายนะครับสนามที่ใช้แข่งขันจะต้องถูกจัดภายใต้มาตรการป้องกันความเสี่ยงแบบเต็มพิกัดนั่นหมายความว่าก็คือมีการมาตรการเสมือนจริงมากที่สุดนะครับเพื่อยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็น สิ่งที่น่าสนใจสำหรับกฎระเบียบที่วางเอาไว้ในการที่จะ เริ่มให้มีทีมจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยได้กลับมาฝึกซ้อมแล้วก็ได้ทดลองแมตช์อุ่นเครื่องอย่างเป็นทางการได้แล้วหลังจากที่เริ่มคลายล็อกดาวน์มานะครับแล้วก็เพิ่มเติมล่าสุดก็คือกำหนดวันแข่งเรียบร้อยแล้วเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะหลายอย่างเนี่ยหลายคนอาจจะข้องใจนะครับตรงนี้ก็น่าจะสรุปแน่นอนแล้วแหละนะครับหลังจากที่คลอดโปรแกรมออกมาว่าทางพรีเมียร์ลีกก็ยังยืนยันว่าให้มีการเตะเหย้าเยือนตามโปรแกรมปกตินะครับหลังจากที่มีข่าวลือกันมาอย่างยาวนานว่าอาจจะใช้สนามกลางไหมหรือว่ายังไงนะครับแต่ล่าสุดก็น่าจะชัดเจนแล้วนะครับเป็นอีกหนึ่งข้อที่น่าจะชัดเจนก็คือมีการแข่งแบบเหย้าเยือนปกตินั่นเองนะครับอันนี้ เรามี บทสัมภาษณ์ของทางเจอร์เกนคล็อปนะครับก็กล่าวหลังจากที่ลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถที่จะลงแข่งอุ่นเครื่องแบบเป็นเรียกว่าเป็นแบบไม่ได้เป็นทางการแหละแต่ก็เป็นแบบในเชิงที่ว่าลง full team กันนะครับ ก็กล่าวว่าหลังจากเกมการอุ่นเครื่องทีมของเราไม่มีแฟนบอลในสนามนั่นหมายความว่าความได้เปรียบในฐานะความเป็นเจ้าบ้านมันหายไปนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องจำเป็นนะครับที่จะทำให้นักเตะรวมไปถึงสตาฟโค้ชรวมไปถึงผู้จัดการทีมหรือว่าทุกอย่างเนี่ยให้มันคุ้นชินกับตรงนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับก่อนที่การแข่งขันจริงจะเริ่มขึ้นนั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกว่าเวลาการแข่งขันจริงเนี่ย พรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นลีกที่น่าจะมีการ ลงเตะกันแบบจริงจังมากๆนะครับฉะนั้นแล้วการกลับมาของพรีเมียร์ลีกก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอยากจะให้พรีเมียร์ลีกเนี่ย comeback กลับมาเร็วๆสักทีนะครับอ่ะไปดูความ อัปเดตนิดนึงนะครับสำหรับ ความเคลื่อนไหวนะครับสำหรับนักเตะที่มีการติดเชื้อไข้หวัดโควิดนะครับล่าสุดนะตอนนี้มีการอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วนะครับว่ามีอีกหนึ่งสโมสรที่ทำการตรวจแล้วก็พบผู้ติดเชื้อนะครับสโมสรนั้นไม่ใช่สโมสรที่ใครที่ไหนนะครับนั่นก็คือทางด้านสโมสรของท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะครับรายงานในการยืนยันนะครับได้มีการเคราะห์ออกมาเรียบร้อยแล้วเป็นที่ยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าหลังจากที่ผ่านการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ หนึ่งสโมสรครับที่มีข่าวแบบชัดเจนมากนะครับแล้วก็ยืนยันออกมาเป็นรูปธรรมแล้วนะครับว่ามีนักเตะที่ทำการติดเชื้อไข้หวัดโควิด -19 ก็เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งสโมสรไม่ใช่ใครที่ไหนครับนั่นก็คือสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะครับทำให้หลายๆฝ่ายเนี่ยมีความวิตกกังวลกันเล็กน้อยว่า จะมี แข่งขันได้ไหมบรรดาภายในทีมจะแข่งขันได้หรือเปล่านะครับแต่ก็มีประกาศออกมาชัดเจนแล้วนะครับว่าทาง สโมสรเนี่ยก็ให้ทางนักเตะที่มีการติดเชื้อคนนี้นะครับได้เข้าไปสู่การมาตรการในการรักษาเรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นแล้วก็เรียกได้ว่าไม่น่าที่จะมี อะไรเป็น เรื่องวิตกกังวลนะครับเพราะว่าหลังจากที่แยกกันนักเตะออกจากผู้เล่นคนอื่นแล้วที่ไม่ติดเชื้อนะครับนักเตะคนนี้ก็จะทำการรักษาแต่เป็นที่แน่นอนแล้วว่านักเตะคนนี้ที่ติดเชื้อไข้หวัดโควิด -19 ตรงนี้ไม่สามารถที่จะลงสนามในเกมประเดิมสนามเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แน่นอนนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะครับในเบรกที่ 1 นี้นะครับเดี๋ยวเราพักชมโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมาต่อกันในเบรกที่ 2 ครับ